สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนสำหรับคนเกิดปีชวดนะคะ ดวงคนเกิดปีชวดค่ะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันในเรื่องของการงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพค่ะนะต้องบอกว่ารับชมกันเป็นแนวทางนะคะ คือมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ เราก็ดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะหรือหลายๆท่านก็นะดูสนุกสนุกกันก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะนะยังไงก็ตามแต่มันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ ซึ่งนะไพ่จะแนะนำคุณว่ามันอาจจะเกิดสถานการณ์ไหนขึ้นได้บ้าง ซึ่งอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเดือนธันวาคมนะคะ ถือเป็นการเตรียมความพร้อมค่ะ มาดูกันนะคะ ต้องไม่ลืมว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เรามาเริ่มที่การงานกันก่อนค่ะ คนเกิดปีชวด ธันวาคมนี้ค่ะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะนะอาจจะมีอุปสรรคขึ้นได้นะคะ อุปสรรคระหว่างอาจจะเป็นอุปสรรคที่ตัวคุณเองนะคะ คือบางทีอาจจะมีเรื่องที่ทะเลาะกับตัวเองเยอะหน่อยนะหรือมีเรื่องที่มีปัญหากับคนอื่นๆ กับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือว่านะคนที่คุณไปติดต่อประสานงานด้วยต้องไปติดต่อด้วยนะคะนะอาจจะเจอคู่แข่งอาจจะเจอบุคคลที่สร้างปัญหาให้คุณ หรืออาจจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจนะคะนะคือใบแรกเนี่ยแม่หมอให้ความสำคัญมากๆนะคะ มันจะเป็นภาพรวมเลยนะในธันวาคมที่คุณจะเจอนะเรามาดูในรายละเอียดอื่นๆกันบ้างนะคะ ถึงแม้จะมีปัญหานะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าดวงเราเริ่มจะเปลี่ยนและในเรื่องของการงานนะจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะในทางการงานเอ่อเข้ามาด้วยนะคะ คือคุณอาจจะคือจริงไพ่แนะนำให้คุณต้องต้องหาวิธีการใหม่ๆอะค่ะนะปรับความคิดปรับไอเดียนะคะหรือแม้กระทั่งว่านะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะเพื่อที่จะทำให้การงานของเรามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันเหมือนกับพอดวงเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราเองเราต้องเปลี่ยนตามด้วยนะคะ หรือมองในอีกแง่มุมนึงคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ผลักดันการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาในเรื่องการงานเนี้ยด้วยมือของคุณเองนะคะนะโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะอาจจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มหรือต้องหาคนเก่งๆนะมันมีเรื่องของการฝึกฝนมันมีเรื่องของการเรียนรู้ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ทุกอย่างมันมันราบรื่นและเป็นไปในทิศทางที่ดี ไพ่เจ็ดไม้นะคะมา confirm ในเรื่องของคู่แข่งหรือความยากลำบากนะคะ คู่แข่งมีทั้งคู่แข่งภายนอกองค์กร ภายนอกหน่วยงาน หรือว่ากิจการที่เป็นคู่แข่งนะคะ มาแรงเลยทีเดียวแล้วก็มีมากกว่าหนึ่งด้วยนะหรือบางทีอาจจะเป็นคู่แข่งภายในหน่วยงานของคุณเองก็ได้นะคะ การแข่งขันค่อนข้างสูง และทำให้คุณหงุดหงิดพอสมควรนะอาจจะเจอคนที่คอยเขาเรียกว่าขัดแข้งขัดขาในที่ทำงานนะคะ หรือว่านะจะทำธุรกิจอะไรจะค้าขายอะไรนะคะ คนอื่นก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดแข่งกับคุณนะคะ ก็ยากลำบาก แต่ว่าทั้งสามใบที่ขึ้นมาเนี่ยยังถือว่าเอ่อยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก เพราะว่าขอแค่คุณไม่ยอมแพ้ ขอแค่คุณใส่พลังของคุณให้เต็มที่นะคะนะคุณคุณก็มีไม้คุณก็มีอาวุธในมือนะคะ คุณมีทั้งดาบ คุณมีทั้งไม้ที่คุณถืออยู่ในมือนะคะ เตรียมฝ่าฟันนะคะ เตรียมสู้ เตรียมลุยได้เลยนะคะ คู่แข่งมีอยู่แล้ว เป็นช่วงระยะเวลาที่ที่ต้องเหนื่อยจริงๆนะคะมีสเตรนขึ้นมาด้วยนะบ่งบอกถึงความเหน็ดเหนื่อยบ่งบอกถึงการที่คุณต้องใช้พลังเยอะพลังกายพลังใจพลังสมองนะคะคือต้องควบคู่กันไปหมดมันไม่ใช่เดือนที่สบายแต่ว่าไพ่ทั้งห้าใบในเรื่องการงานที่ออกมาแม่หมอถือว่ามันเป็นไปมันเป็นแง่มุมบวกมากกว่าลบนะคะ นะเพียงแต่ว่าเราเองเราอาจจะไม่ได้สบายนะคะมันมีเรื่องต้องจัดการอันนั้นก็ต้องเคลียร์อันนี้ก็ต้องจัดการอันนี้ก็ต้องวิ่งเต้นนะคะต้องใจเย็นๆด้วยนะในขณะเดียวกันใส่พลังให้เต็มนะผู้หญิงปีชวดนะคะคุณเองคุณคุณเป็นคนที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองคุณอาจจะเจอผู้ชายที่เก่งผู้ชายที่แบบว่าคอยคอยขัดขวางคุณหรือคอยทำให้คุณเดือดร้อนนะอาจทำให้คุณหัวร้อนง่ายประมาณนี้แล้วเขาก็มาหงุดหงิดใส่อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะในเรื่องของการงานนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณเอ่อเป็นตัวของตัวเองนะคะอาจจะต้องมีการควบคุมอารมณ์บ้างรู้ว่าสถานการณ์ไหนทำงานร่วมกับผู้ชายแล้วก็นะอาจจะเป็นเราอาจจะต้องยืดหยุ่นมากขึ้นนะหรือผ่อนคลายมากขึ้นหรือว่าสถานการณ์สถานการณ์ไหนที่เราจะต้องเข้มงวดหรือว่าแสดงความเก่งแสดงความแข็งแกร่งของเราออกมาเนี่ยคุณต้องคุณต้องจัดการตรงนี้ให้ดีนะคะ สำหรับผู้ชายปีชวดมีโอกาสที่คุณจะเจอผู้หญิงที่เก่งมากๆนะไม่ว่าจะอาจจะไม่ใช่ฝ่ายเดียวกับคุณก็ได้อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่ คุณเองคุณอาจจะต้องยอมให้เขานำนะคะต่อให้เราอีโก้จัดเรารู้สึกว่าเราเก่งเราไม่อยากที่จะเชื่อผู้หญิงคนนี้แต่ว่าถ้าคุณเจอผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งนะคะนะคุณสามารถที่จะยอมให้เขาเป็นผู้นำยอมให้เขาเป็นคนออกความเห็นเป็นคนควบคุมแล้วงานคุณจะสำเร็จแล้วคุณจะได้รับชัยชนะนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การส่งเสริมสนับสนุนคุณสามารถผ่อนคลายได้มันมีช่วงเวลาที่ที่ผ่อนคลายที่สบายๆได้อยู่นะคะ เอาเป็นว่าไพ่ดีทั้งห้าใบเพียงแต่ว่ามันดีแบบเหนื่อยเนาะ อ่ะเรามาดูการเงินกันบ้างค่ะ ไม่เยินเยอะนะ การเงินนะคะใบแรกอย่างที่บอกว่า แม่หมอให้ความสำคัญกับใบแรกมากๆนะคะคุณได้ไพ่เงินนะถือว่าโอเคเนาะอัศวินเหรียญนะคะการเงินที่มั่นคงการเงินที่นำมาจากความขยันขันแข็งมาจากการเก็บออมมาจากความอดทนมาจากการที่ขยันทำงานแล้วเดี๋ยวเงินมันมาเองนะคะนะการเจรจาต่อรองการเจรจาข้อตกลงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะในภาพคุณถือเหรียญอยู่คุณถือ <coughs> ขออภัยค่ะคุณถือเงินอยู่มันอาจจะดูนิ่งๆมันอาจจะไม่หวือหวานะคะแต่ว่ามันมีเงินในมือนะเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการบริหารจัดการก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะในเรื่องของการเงิน ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะที่อาจจะทำให้คุณไม่สบายใจนะคะจะเป็นเรื่องของความล่าช้ามันเป็นปัญหาที่บางทีเราอาจจะไม่ไม่สามารถที่จะจัดการได้อย่างทันท่วงทีไม่สามารถที่จะจัดการได้รวดเร็วทันใจก็เลยอาจจะทำให้ความล่าช้าที่เกิดขึ้นเนี่ยนะสิ่งที่เราทำได้คืออดทนแล้วก็รอคอยให้มันคลี่คลายนะคะในเรื่องของการเงิน สิ่งสำคัญคือมันมีแนวโน้มว่าคุณจะคิดมากคิดเยอะจนเกินไปแล้วก็คิดในแง่มุมที่มันเป็นลบนะอาจจะไม่ได้หมายความว่านะช่วงครึ่งเดือนแรกธันวาคมนี้เงินจะขาดมือตึงมือมันไม่ขนาดนั้นนะคะมันแค่มีเรื่องของความล่าช้ามันมีปัญหาอืดๆเอื่อยๆมีปัญหาที่ไม่หวือหวาที่คุณจะต้องอดทนทำได้แค่ขยันหาเงินกันไปเรื่อยๆเก็บเงินเก็บออมแล้วก็วางแผนกันไปนะคะแต่ว่าปัญหาอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจคุณไม่ได้กังวลช่วงธันวาคมอย่างเดียวคุณกังวลไปถึงปีหน้า หกเจ็ดจะเป็นยังไงต้นปีจะเป็นยังไงมันเหมือนกับว่าบางทีแผนการของคุณคุณมองไกลกว่านั้นแล้วมันก็เลยทำให้กังวลใจไปไปค่อนข้างมากนะคะนะแน่นอนว่าความกังวลใจเนี่ยอาจจะบั่นทอนนะคะบั่นทอนกำลังใจของคุณในเรื่องของการเงินนะคะนะคุณต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะให้คิดด้วยเหตุด้วยผลอย่าเอาความรู้สึกนะคะอย่าเอาความรู้สึกว่า เอ่อฉันกังวลว่ามันจะเป็นอย่างง้นมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆนู่นนี่นั่นนะคะให้คุณเอาเอาเขาเรียกว่าเอาเหตุเอาผลเข้ามาจับนะคะเราทำงานเยอะนะคะมันเอ่อ justice นะคะที่เป็นไพ่ขยายนะขอแค่คุณทำงานเยอะคือทุกอย่างมันมันมีที่มาที่ไปเงินที่จะเข้ามามันก็มีที่มาว่ามันมาจากไหนเงินที่จะจ่ายออกไปก็ต้องมีเหตุผลอันสมควรที่ต้องจ่ายนั่นหมายความว่าคุณจะต้องคุณจะต้องมีมีการวางแผนที่ที่ลงตัวแล้วก็สมดุลนะคะนะหลายๆท่านคนเกิดปีชวดอาจจะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาหรือข้อกฎหมายหรือข้อระเบียบบังคับบางอย่างที่ทำให้คุณกังวลใจที่ที่อาจจะขัดขวาง เอ่อหรือสร้างปัญหาทางการเงินให้คุณนะคะก็คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังรอบคอบระวังโดนหลอกด้วยนะคะ นะโดนหลอกในเรื่องของก่อนที่จะเซ็นสัญญาในเอกสารทางการเงินพวกนี้นะคะอาจจะบางทีถ้าเราไม่รู้เท่าทันคนอื่นนะหรือว่าไปทำผิดกฎหมายอะไรพวกนี้ไม่ได้นะคะนะมันมันมันจะทำให้แบบว่าสร้างปัญหาให้มากกว่าที่จะได้รับผลประโยชน์นะคะยังไงก็ตามแต่ให้อยู่ในแง่มุมของกฎหมายนะและก็ความถูกต้องเป็นหลักในเรื่องของการเงินค่ะ ครึ่งเดือนหลังสบายแล้วนะคะในเรื่องของการเงินนะงานมั่นงานดีขึ้นนะคะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามานะรวมถึงนะคนรอบข้างคนรอบตัวนะคะคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนคุณมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้คล่องตัวมากขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้หวือหวามากเพราะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไพ่เงินล้วนๆนะคะนะแต่ว่าอัศวินเหรียญเนี่ยมันคอยกำกับอยู่ว่านะการบริหารจัดการการเงินของคุณได้ดีนะแล้วก็เรายังขยันขันแข็งนะคะมันมันก็พองานสำเร็จเงินมันก็มานะคะนะทีนี้ในเรื่องของรายรับไม่ไม่กังวลใจละนะรายรับจะอืดๆหน่อยช่วงครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังสบายละนะคะคุณมีเงินจับจ่ายใช้สอยสบายนะอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะนะแต่มันเป็นความบันเทิงมันเป็นความสบายใจมันเป็นอะไรที่รื่นเริงบันเทิงใจอ่ะ <laughs> มันมันอาจจะจ่ายออกไปเยอะหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามีใช้มีจ่ายนะคะมีช่วงมีช่วงเดียวเล็กๆสั้นๆนะคะอาจจะไม่เกินอาจจะ สี่ห้า วันที่ค่อนข้างกังวลใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหรือข้อข้อบังคับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ เอาล่ะเรื่องโชคลาภไม่เด่นนะคะเรื่องโชคลาภไม่เด่นใครใครใครชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เบาๆนะคะ มันเป็นเงินมาจากการทำงานอย่างเดียวอย่างหนักด้วยนะ มาดูในเรื่องของความรักค่ะคนโสดปีชวดนะคะธันวาคมนี้นะคะนะเป็นไพ่เงินขึ้นมานะคะถ้าพูดถึงผู้ชายปีชวดนะคะมีโอกาสที่จะเจอผู้หญิงเพราะมันเป็นไพ่ควีนนะคะนะมีโอกาสจะเจอผู้หญิงที่ต้องบอกว่าเอ่อเก็บเงินเก็บทองเก่งแต่อาจจะเป็นดูเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแต่ว่าหาเงินเก่งแล้วก็เป็นคนใช้เงินเป็นวางแผนการเงินดีแต่ว่าเขาอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ใช้เงิน คือใช้เงินเป็นนะแต่ว่าเขาจะใช้แบบว่าไอ้พวกข้าวของที่เขาซื้อเนี่ยมันก็จะเป็นของแพงหรือมันมันก็เป็นของลงทุนหรือคุณจะเจอผู้หญิงที่บางทีอาจจะชอบแบรนด์เนมแต่ว่าเขาก็รู้ว่ามันเป็นการลงทุนด้วยอะไรแบบเนี้ยนะคะนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนพูดเก่งพูดแบบว่าอัธยาศัยดีอะไรมากแต่ว่าน่าจะเป็นคนที่สร้างความมั่นคงให้กับคุณได้นะคะนะเพราะไพ่ในเรื่องการเงินของคุณเป็นอัศวินเหรียญขึ้นมานะคะส่วนไพ่ความรักคนโสดเนี่ยเป็นราชินีนั่นหมายว่ามีโอกาสที่จะเจอกันนะคะมีโอกาสที่จะเจอ มากกว่าหนึ่งคนด้วยถ้าเป็นผู้ชายนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องบอกว่าคุณต้องเปิดตัวเปิดใจมากขึ้นนะคะถ้าเป็นผู้หญิงปีชวด นะถ้าเป็นผู้หญิงปีชวดต้องมีคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวแหละ <laughs> ผู้ชายปีชวดมีโอกาสเจอแบบว่าเออทั้งผู้ชายผู้หญิงมีโอกาสเจอปัญหาแบบว่ารักสามเศร้าโดยที่เรายังโสดอยู่ด้วยนะคะ รักสามเศร้าที่ยังโสดคือบางทีเราอาจจะไปชอบคนที่เขามีแฟนแล้วหรือว่าไปหวั่นไหวกับคนที่นะยังไม่ชัดเจนกับเรามันจะเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนเลยนะคะมันมีไพ่ผู้หญิงนะขึ้นมาถึงสามใบนะคะนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายปีชวดนะมีโอกาสที่จะเจอสถานการณ์ที่วุ่นวายสถานการณ์ที่ทำให้หวั่นไหวนะคะผู้ชายปีชวดจะหนักหน่อยนะคะมีผู้หญิงมากหน้าหลายตานะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะอาจจะเลือกไม่ถูกเนาะนะเลือกไม่ถูกนะก็ก็ดีหมดทุกคนนั่นแหละนะแต่ถ้าผู้หญิงปีชวดนะคุณเองคุณค่อนข้างที่จะหวั่นไหวแล้วเป็นคนเป็นหลายอารมณ์นะคะนะใจหนึ่งก็อาวุ่นกับเรื่องงานเรื่องเงินใจหนึ่งก็มีคนมาทำให้หวั่นไหวนะคะแต่ก็ไม่ค่อยกล้าแสดงความรู้สึกไพ่ทั้งสามใบมันบ่งบอกถึงว่าผู้หญิงปีชวดคุณเป็นคนคุณไม่แสดงออกคุณไม่กล้าแสดงออกรักใครชอบใครคุณเก็บไว้ในใจนะคะนะอาจจะต้องพยายามแสดงออกให้มากขึ้นนะคะ หรือมีโอกาสที่จะเดือดร้อนจากการที่นะเจอปัญหารักคนที่มีเจ้าของไปชอบคนที่มีแฟนแล้วหรือว่ามีคนที่มีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วมาชอบเรามาจีบเรานะคะปัญหาคือคุณหวั่นไหว รู้ทั้งรู้แต่หวั่นไหวนะคะ นะอาจจะต้องระวังนะคนโสดเนาะนะอาจจะไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอาจจะมีการเข้ามาจีบด้วยผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างก็ได้และทำให้คุณเดือดร้อนนะคะเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจทำให้เครียดทำให้กดดันนะแม่หมอมองว่าคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงธันวาคมเนี่ย ล้วนแล้วแต่ทำให้ทำให้เดือดร้อนใจแล้วก็ทำให้ว้าวุ่นใจไม่มีความสุข แล้วก็ยังมองไม่เห็นโอกาสยังมองไม่ออกว่าจะพัฒนาได้ไหมหรือจะทำให้ถูกต้องได้อย่างไรนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายปีชวดนะคะเอาเป็นว่ามีคนมาทำให้วุ่นวายใจแต่ว่าไม่รู้จะพัฒนาได้ไหม แล้วออกแนวแบบว่า ไม่ไม่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมอีกต่างหากนะคะก็ระวังไว้หน่อยเนาะระวังตัวระวังใจระวังกายนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะ คนมีแฟนมีคู่นะคะ The Hierophant ขึ้นมาเลยใบแรกนะคะไพ่พระนะบ่งบอกถึง <laughs> ไพ่พระก็บ่งบอกถึงความสันโดษบ่งบอกถึงนะถ้าพูดถึงคู่ครองก็เป็นคู่ครองการครองคู่ชีวิตคู่ที่ไม่ได้หวือหวานะคะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะนะอยู่ในอยู่ในเขาเรียกว่าคบกันอยู่ในทำนองคลองธรรมนะถูกต้องนะคะตามประเพณีนะคะนะหรือว่ามันไม่มีอะไรที่ผิดเพี้ยนหรือถ้ามองเป็นคำแนะนำนะก็จะบ่งบอกว่าต้องพยายามที่จะ เขาเรียกว่าเออเออเป็นเป็นคู่ที่ที่เป็นคู่ทางธรรมนะคะเออเป็นคู่ทางธรรมนะคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจกันนะคะ โอ้มาทั้งพระมาทั้งฤาษีนะคะ The Hermit นะคะนะเราก็เรียกกันว่าเป็นไพ่ไพ่ฤาษีเนาะนะไพ่พระกับไพ่ฤาษีขึ้นมาในความรักนั่นหมายความว่าก็อยู่กันแบบ ถามว่าน่าเบื่อไหมมันน่าเบื่อนะ คุณลองคิดดูชีวิตคู่หรือความรักของคนสองคนที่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 คบกันแบบฤาษีแบบพระนะ นะเรื่องคุยกันเรื่องมันก็มีแหละเรื่องคุยกันเรื่องให้กำลังใจกันแต่ว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่สันโดษเป็นอะไรที่โลกส่วนตัวสูงเป็นอะไรที่น่าเบื่อไม่ตื่นเต้นไม่หวือหวามันก็จะออกแนวนั้นนะคะ มีไพ่งานขึ้นมาด้วยนะคะฝ่ายชายในความสัมพันธ์อาจจะสร้างปัญหาหน่อยนะคะในรูปแบบของนะบ้างานทำงานเยอะแล้วก็ไม่ค่อยสนใจแฟนแล้วก็มีสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแล้วก็อาจจะค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวจากแฟนนะบางทีถ้าเป็นผู้หญิงปีชวดคุณอาจจะลำบากหน่อยนะคะต้องพยายามเข้าใจเขานะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายปีชวดแม่หมออยากจะแนะนำว่า คุณอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณก็จริงคุณมีสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำและมันมีเหตุผลด้วยแต่คุณต้องไม่ลืมว่าคุณมีแฟนคุณมีภรรยาคุณมีคู่คุณมีคนที่คุณจะต้องดูแลเอาใจใส่เขาด้วยในเรื่องของความรู้สึกไม่ใช่แค่ว่าคุณบอกว่าคุณทำงานเยอะคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะไม่ได้นะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะนะครึ่งเดือนหลังเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเป็นเรื่องของปัญหาในการแสดงออกของอารมณ์นะคะนะไพ่ทั้งสองใบนะคะบ่งบอกถึงการใช้อารมณ์บ่งบอกถึงความรุนแรงทางอารมณ์นะคะหรือแม้กระทั่งคำพูดคำจาด้วยมีแนวโน้มว่านะหลายๆคู่อาจจะเจอปัญหารักทางไกลนะคะหรือบางทีเจอปัญหาเอ่อไม่เจอกันน้อยนะคะเดือนหนึ่งเดือนธันวาคมทั้งเดือนนะคะเวลาที่ควรจะเจอกันก็ไม่เจอนะคะบางท่านบอกว่าอาสิ้นปีจะไปเคาน์ดาวน์ด้วยกันก็อาจจะไปไม่ได้นะคะนะเพราะมันมีไพ่ที่มันมีสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นซึ่งอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งการใช้อารมณ์ไม่ระมัดระวังคำพูดคำจานะคะนะจากเรื่องหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆจากเรื่องกระทบกระทั่งแค่คำพูดเล็กๆน้อยๆมันอาจจะขยับขยายอาจจะขยายบานปลายไปได้นะคะอาจจะมีเรื่องแบบว่าถึงขั้นแบบว่าเลิกลากันได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะคนเกิดปีชวดถ้าคุณมีแฟนมีคู่นะคะช่วงปลายปีห้ามทะเลาะกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งครึ่งเดือนหลังกันละกัน นะคะระมัดระวังการใช้คำพูดการใช้อารมณ์นะคะการกระทบกระทั่งกันมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหงุดหงิดพอหงุดหงิดแล้วก็อาจจะใช้คำพูดที่แรงเกินไปเพราะไม่ระวังนะคะมันจะเป็นการใช้คำพูดที่เหมือนกับว่าบางทีพูดออกไปแล้วอยากไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆอาจจะไม่ได้โกรธมากขนาดนั้นแต่ว่าบางทีพูดเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บอะไรแบบนี้มันจะออกแนวแบบฟีลประมาณนี้นะคะนั้นอาจจะด้วยอาจจะไม่ตั้งใจก็ได้นะคะแต่ยังไงก็ตามแต่ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้ให้คุณควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูดคำจาแล้วก็อย่าไปต่อปากต่อคำนะคะหลบหลบเลี่ยงได้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลี่ยงในเรื่องของการปะทะคารมหรือจะมาหงุดหงิดใส่กันนะคะมัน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 แก้ไขได้นะคะคือทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำอยู่ที่อยู่ที่ความคิดของเราในเมื่อเราดูเราดูคลิปมาล่วงหน้าแล้วเรารู้ว่ามันมีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดปัญหา ได้นะคะเราก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็รับมือให้ดีที่สุดนะคะต้องเตรียมพร้อมเนาะ นะแล้วก็ คนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เนี่ยมีโอกาสที่นะอาจจะมีเหตุให้ต้องมาพูดคุยนะอาจจะอยากมาปรับความเข้าใจกันมันจะไม่มันมันไม่ใช่การปรับความเข้าใจนะคะมันอาจจะทำให้แตกหักมากขึ้นก็ได้นะคะนะคุณอาจจะต้องอาศัยแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเป็นตัวเชื่อมนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้หรือถ้าคุณจะกลับมาคืนดีกันได้มันจะต้องมีเรื่องของการให้อภัยนะคะคนทำผิดต้องยอมรับผิดนะคะ คนทำผิดต้องยอมรับผิดรวมถึงนะคะฝ่ายที่โดนทำร้ายจิตใจฝ่ายที่ผิดหวังเสียใจนะคะก็จะต้องรู้จักที่จะให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางใน เรื่องราวที่มันผิดไปนะคะแล้วก็อ่ะโอเคมาเริ่มต้นกันใหม่นะแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะก็ฝากไว้เนาะนะลองนำไปปรับดูค่ะ สุขภาพนะคะสำหรับคนเกิดปีชวดนะคะนะธันวาคมไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่นะคะนะอาจจะเป็นความเหนื่อยหรืออาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจหรืออาจจะเป็นปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเออจะออกกำลังกายก็ขี้เกียจออกนะคะกินก็ไม่ค่อยกินหรือบางทีอาจจะเป็นสภาวะที่อย่างที่บอกว่าไม่กระชุ่มกระชวยไม่กระฉับกระเฉงเพราะฉะนั้นมันก็จะหงอยหงอยเหงาเหงาแล้วก็นะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงมันก็จะออกแนวแบบประมาณนั้นนะคะหลายๆท่านอาจจะมีปัญหาปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่นะคะมากกว่าปกติอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าถือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมันเป็นมันมันเป็นจากสภาพจิตใจหรือจากการใช้ชีวิตของเราที่ผ่านมาด้วยนะยังไงก็ดูแลตามอาการนะคะ โอเคค่ะครบถ้วนนะคะดวงคนเกิดปีชวดประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะนะนำไปนำไปใช้ในการเตรียมความพร้อมนะคะเราทำให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อยู่แล้วนะคะในทุกเรื่องนะคะทำให้ดีทำให้สมบูรณ์แบบผ่อนหนักเป็นเบาค่ะณโอกาสหน้าเดือนหน้ามาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ